ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้8คู่นะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง true4u แล้วก็ช่วงที่2ถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport ใครยังไม่มีแอปนะครับรีบโหลด นะครับรีบโหลดเลย นะครับดูในแอป delay แค่2วิเหมือนดูในเวทีแค่นั้นเองรีบโหลดรีบสมัครกันเลยนะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยก็รีบครับรีบเข้าไปในกลุ่ม VIP ครับ @77sp นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับค้นหาข้อมูลมวย ค้นหาข้อมูลมวยให้มิรักแฟนคลับ FC ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับเป็นตัวนำไปก่อนนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่คือทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบนะครับมวยรักมวยชอบส่วนตัวพิเศษสุดๆครับรับเสื้อครับหมัดเด็ดมวยไทยแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับมาว่ากันต่อครับที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับประธานกลุ่มพลังใหม่ก็คุณสมหมายสกุลเมตตาหรือว่าน้ำหมายบางกะปินั่นเองนะครับแล้วก็โปรโมเตอร์ครับ คุณวิชาญจันทร์วิสุทธ์นะครับหรือว่าพี่แม็กจันดีนะครับมวย8คู่ทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้มีดังนี้ครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง true4u ครับคู่ที่1ครับ เรือนแพน้อยบรัติกยิมนะครับเจอกับพนมทวนเล็กสักอินเตอร์นะครับคู่ที่2ครับ ลิศมณีสวนจากคาเฟ่เจอกับเสือสวนอาหารปีกไม้นะครับคู่ที่3รองคู่เอกช่วงแรกเลยนะครับซิวิโอตอแย้มสวน เจอกับแสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทย129 ปอนด์นะครับคู่เอกครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับ หรือว่าเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนั่นเองนะครับ137 ปอนด์นะครับเจอกับชาติชนินนายกจอยปราจีนนะครับช่วงที่2ถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับ คู่ที่5ในรายการเลยนะครับปราบปรามเล็กชวสันเจอกับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างนะครับยกวีวินยิมเจอกับยอดสนันชอโชคศักดิ์ศรีนะครับมวยโคราช2ตัวเลยนะครับ3ตัวเลยด้วยนะครับ คู่รองคู่เอกช่วงที่2ครับ อามินเลซ่ากรุงเทคโนเจอกับลาฟาเอลเกียรติกำธรนะครับแล้วก็คู่เอกดุเดือดบูดุดันหัวจิตหัวใจดี น้องหลานชายของเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับกรังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับเป๊ปซี่สิทธิ์วัชระชัยนะครับนี่คือ8คู่นะครับของศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับใครยังไม่มีกลุ่มข้อมูลมวยแอดไปที่ @77sp ครับรับเสื้อสวยๆแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับนะฮะนี่คือ8คู่ของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้นะครับก็มีผู้ประกบผู้ช่วยนะครับก็เป็น มือหนึ่งเลยครับนสิทธิ์ปากพนังนะครับมือสองก็นแดงเขาทรายนะครับแล้วก็พี่คมแฝกนะครับพี่เก่งพลังวิมุตต์แล้วก็ทีมงานอีก หลายคนเลยนะครับของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้ตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะมาเข้าฟังทัศนวิจารณ์นะครับ มวยรักมวยชอบส่วนตัวของผมเองนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับรู้ข้อมูลก่อนใครนะครับอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับแอดไปที่ @77sp นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับ เอาใจแฟนหมัดแฟนมวยอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ นะฮะ ฟังลายเสียงฟรีนะครับทุกวันเลยนะครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยภาคตรงภาคสดจากเวทีมวยเลยทุกวันนะครับยกเว้นวันไหนที่เขาไม่จัดมวยนะครับวันไหนที่เขาจัดมวยก็จะภาคทุกวันนะครับที่เวทีมาตรฐานของทุกวันเลยนะฮะ นะครับมีมวยทุกวันก็ภาคทุกวันแหละครับสมาชิกไม่ต้องกลัวเลยนะครับนี่คือกลุ่ม VIP นะครับข้อมูลมวยอัปเดตอยู่ตลอดอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกเวลานะครับการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ในกลุ่มข้อมูลเลยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปที่ @77sp มาว่ากันคู่ที่หนึ่งครับ ของศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่อง true4u คู่แรกนะครับเรือนแพน้อย ไทยบิดยิมนะครับเจอกับพนมทวนเล็กศักอินเตอร์126 ปอนด์นะครับ เรือนแพน้อยนี่ฝีมือสมอง IQ มวยนี่ดีใช้ได้นะครับโอ้โหชื่อค่ายนี่มีแต่ละอย่างแต่ละเรื่องโอ้ยเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนชื่อค่ายนี่เอาซะวิจารณ์ไปไม่ถูกเลยนะครับเจอกับพนมทวนเล็กศักอินเตอร์นะครับพนมทวนเล็กเข่าในบูดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับอาวุธคมหนักแรงนะครับมวยคู่นี้แรงไปไม่ดีทั้งคู่นะครับการฟิตซ้อมใครดีกว่านะครับการฟิตซ้อมใครดีกว่านี่ยืนระยะยาวๆนี่อยู่ดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวผมมองไปที่ว่าอาวุธคมหนักแรงของเจ้าพนมทวนเล็กศักอินเตอร์นะครับฝีมือทางมวยน่าจะไปก่อนนะฮะน่าจะไปก่อนอย่างแน่นอนเลยพนมทวนเล็กนะครับคู่ที่2ครับ ฤทธิ์มณีสวนจากคาเฟ่นะครับเจอกับเสือสวนอาหารปีกไม้129 ปอนด์ฤทธิ์มณีกับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวนจากคาเฟ่หน้าเสือตัวเงินของพืชเมืองตังนะครับไม่ต้องกลัวทีมงานชุดใต้นะครับเจ้าฤทธิ์มณีนะครับเสือสวนอาหารปีกไม้นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ของพิโรธนะครับพิโรธสวนอาหารปีกไม้นะครับเด็กคนนี้เข้าเมืองกรุงแรกๆนะครับหัวจิตหัวใจไม่ค่อยดีหลังๆปะทะเบอร์มวยแล้ว ทำน้ำหนักน้อยปล่อยน้ำหนักมาชกบ้างอะไรบ้างนี่หัวจิตหัวใจดีฟอร์มสดด้วยเจ้าเสือนะครับตัวพลิกเกมเก่งนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์ใหญ่สุพรรณนะครับแกทำมาตั้งแต่100 ปอนด์นะฮะแต่ตอนนี้อาจารย์ใหญ่สุพรรณนี่เข้าไปเป็น ยังไงอะไปเป็นเทรนเนอร์หลักอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วนะครับในการทำมวยของทีม สวนอาหารปีกไม้นี่ก็จะเหลือจะ นะครับกำไรหยกนะครับกำไรหยกนะครับเพื่อนแดงนะครับเพื่อนผมเองกำไรหยกกอล่มสีทองนะครับอยู่ที่นั่นโอ้โหฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับโอ้โหซ้ายอำเภอคงไม่ต้องกลัวเลยกำไรหยกกอล่มสีทองอยู่ที่นั่นทำมวยฝีมือ ทางมวยนี่ดีใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับว่ากันที่ฤทธิ์มณีสวนจากคาเฟ่กับเสือสวนอาหารปีกไม้นะครับมวยคู่นี้ทางมวยอาวุธหนักแรงต้นๆหน้าเสือตัวเงินนี่เข้าไปที่เจ้าฤทธิ์มณีสวนจากคาเฟ่ดีกว่านะครับเข้าไปก่อนนะครับเข้าไปก่อนยังไงก็ขยับขยายได้นะไม่ต้องกลัวนะครับชอบไปที่เจ้าฤทธิ์มณีนะครับรองคู่เอกครับวันนี้ครับซีวีโอต่อแย้มสวนเจอกับแสนรัก ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ ซีวีโอนี่เป็นชาวต่างชาติต่อยมวยนี่บูดุดันหัวจิตหัวใจดีอาวุธหลากหลายนะฮะน่าติดตามมากๆเลยนะครับได้ชิงแชมป์มาแล้วแต่ว่าได้รองแชมป์แต่ยังไงก็ยังชอบสไตล์การชกของซีวีโอนะครับเจอกับแสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทยแสนรักอาวุธคมหนักแรงฝีมือสมอง IQ มวยนี่ดีสุดท้ายไม่ดีอย่างเดียวคือหัวใจ นะครับเจ้าแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์เก่านะครับฝีมือดีมากทางมวยดีมากอาวุธคมหนักแรงใช้ได้เลยแต่เวลาโดนมวยบูบูดุดันเดินเบียดเดินชนชวนทะเลาะนะครับชวนออกอาวุธต่อเนื่องนี่แสนรักนี่จะเป็นตัวเหี่ยวไปนะครับหัวใจรั่วนี่ครับผมพูดตรงๆนะครับหัวใจรั่วนะครับตอนนี้ไปฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับอยู่กับซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับซีวีโอก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับมีทหารเอกต่อศิลาชัยดูแลอยู่ที่นั่นโอ้โหทำมวยมาช่วงนี้ต่อแย้มสวนนะ ดีขึ้นดีขึ้นเลยนะครับช่วงนี้หยกพยัคฆ์ก็น่าติดตามนะครับวันนี้ CVO นะครับเป็นมวยต่างชาตินะครับออกอาวุธหนักแรงบูดุดันออกอาวุธได้ตลอดต่อเนื่องนะครับผมมองดูแล้วน่าจะพลิกเกมชนะเจ้าแสนรักได้ต้นๆนี่กินแสนรักยากเพราะอะไรเพราะว่าฝีมือทางมวยแสนรักนี่ไปก่อนอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเข้าไปที่เจ้า CVO ต่อแย้มสวนนะครับมาว่ากันที่คู่เอกเลยนะครับคู่เอกนะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายเจอกับชาติชนิน นะครับสจจอยปาจีนนะครับชาติชนินนี่โอ้โหเตะหนักต่อยแรงนะเจ้าแบงค์นะครับเตะหนักต่อยแรงฝีมือสมอง IQ มวยใช้ได้แต่หัวใจรั่วเด่นพยัคฆ์ก็บูดุดันหัวจิตหัวใจดีเตะซ้ายต่อยซ้ายหรือว่าเจ้าเด่นเกียรติพัทรพันธ์เด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองเดิมนะครับมา ใช้สีเสื้อสอสมหมายนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ออสพิบูลนะครับเด่นพยัคฆ์ ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ออสพิบูลของหนึ่งชัยวัฒน์นะครับชาติชนินนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอภิชาติมวยไทยนะครับอยู่ที่ปราจีนบุรีวันนี้นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่ความบูดุดันหัวจิตหัวใจดีของเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับออกอาวุธต่อเนื่องหนักแรงกว่านะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายครับ มาต่อกันช่วงที่2นะครับ ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport ใครยังไม่มีแอปรีบโหลดไปเลยนะครับรีบโหลดนะฮะรีบโหลดดูในแอปเหมือนดูในเวที delay แค่2วินาทีแค่นั้นเองนะครับแอป Go Sport นะครับรีบโหลดนะครับคู่ที่5ในรายการปราบปรามเล็กชวสันต์ นะครับเจอกับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างปราบปรามเล็กเป็นมวยชุมพวง อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเสือเกมนะครับเป็นมวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอาจศึกมวยไทยนะครับชอโชคเจริญการช่างนะครับมีนะครับพี่โชคดูแลอยู่นะครับพ่อของเจ้าเสือภูมิพ่อของฉลามขาวดูแลเสือเกมอยู่การฟิตซ้อมร่างกายบำรุงทุกอย่างพามาชกด้วยอย่างแน่นอนครับเสือเกมบูดุดันเข่าในเหนียวแน่นนะครับแต่หัวใจรั่วๆเวลาโดนหนักๆนะครับปราบปรามเล็กชอวสันต์ชกมวยน้อยครับหุ่นดีร่างกายดีหัวจิตหัวใจดีนะครับบูดุดันเดินบูดุดันอยากอยู่ตลอดเป็นมวยเข่าเข่าชนเข่าวันนี้140 ปอนด์เหมือนปล่อยๆมาชก นะครับน้ำหนักก็ไม่คุมอะไรกันเยอะมากมายนะครับเป็นมวยที่บูดุดันคู่นี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับหัวใจอยู่ที่ปราบปรามเล็กนะครับปะทะเบอร์มวยเวทมวยดีกว่านะครับแล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ดีกว่าเสือเกมครับเวลาโดนก็เวลาทำเขาได้ก็ดีนะครับเวลาโดนเขาทำบ้างก็เหี่ยวเหี่ยวหัวใจรั่วไปหน่อยนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าปราบปรามเล็กชอวสันต์นะครับยกวีวินยิมนะครับเจอกับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับยอดสนั่นเป็นมวยอำเภอคงนะครับ ยอดสนั่นเป็นมวยอำเภอคงบ้านเมืองคงครับตำบลปอบิดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นะครับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับเป็นมวยเข่าบูดุดันอาวุธหลากหลายนะครับยกวีวินยิมสูงยาวเข่าดีหัวจิตหัวใจดีดักเตะดักแทงแต่ว่า เวลาโดนแล้วยุบง่ายนะครับยอดสนั่นบูดุดันหัวจิตหัวใจดีเดิน บูตลอดอย่างแน่นอนครับเจ้ายอดสนั่นสอโชคศักดิ์ศรีนี่เด็กคนนี้หัวใจดีน่าติดตาม นะฮะ ส่วนตัวเลยคู่นี้ผมฟันธงไปที่เจ้ายอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับ อามินเซราสิทธิ์กรุงนะครับเจอกับราฟาเอลเกียรติกำธรมวยคู่นี้เหมือนจะชกกันมาแล้วนะครับอามินเซรานี่นำไปก่อนนะครับราฟาเอลดักเตะดักแทงดักเสียบนะครับออกอาวุธต่อเนื่องกว่านะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรของสารวัตรแกะควรกดนะครับแล้วก็อามินเซราฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับโดยมีนักกรุงเทคโนนะครับดูแลอยู่นะครับคู่นี้นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เกมการชกของอามินเซราออกอาวุธต่อเนื่องหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับหัวจิตหัวใจดีกว่าเดินบูดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับ อามินเซรานะครับราฟาเอลเกียรติกำธรนะครับนะฮะราฟาเอลเกียรติกำธร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรของสารวัตรแกะนะครับ นี่เคยพลิกชนะมาแล้วนะครับ ส่วนตัวฟันธงไปที่เจ้า ราฟาเอลเกียรติกำธรนะครับ คู่เอกปิดท้ายท้ายสุดนะครับ กรังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจอกับเจ้าแป๊บซี่สิทธิ์วัชระชัยมวยคู่นี้ถูกคู่ กรังปีน้อยเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับแป๊บซี่นี่ฉาบฉวยเตะหนักต่อยแรง นะครับแป๊บซี่นะครับแป๊บซี่รู้สึกว่าจะไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโสจารุวัน นะฮะใช้สีเสื้อของสิทธิ์วัชระชัย ตัวปั้มตัวซ้อมเยอะกลางปีน้อยไม่ต้องพูดถึงครับซ้อมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันมีศอกสลับนะครับมวยคู่นี้ต้นๆเนี่ยอยู่ที่แป๊บซี่ปลายๆนี่อยู่ที่กลางปีน้อยนะครับส่วนตัวผมชอบมวยต้นฝีมือทางมวยนะครับเจ้าแป๊บซี่สิทธิ์วัชระชัย นะครับผมดูแล้วอาวุธคมหนักแรงกว่า น่าจะเป็นตัวปิดเกมได้นะครับนี่คือ 8 คู่ของศึกมวยไทยพลังใหม่ ถ้าใครยังอยากทราบข้อมูลอัปเดตต่อเนื่องนะครับ กดไปที่ @77sp นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับค้นหาข้อมูลมวยอัปเดตมวยในรายการวันชกของนั้นๆนะครับ ให้อยู่ตลอดเลยนะฮะวันนี้เฮงๆรวยๆทุกท่าน สวัสดีครับ